เพื่อวันนี้เองวันนี้เกม Battle Cat นะ ครับ มาดูกันว่ามันจะมีด่านอะไรไหมเฮ้ยอีเวนต์อะไรเนี่ย อุ้ย100,000ถึง200,000เมื่อกี้ไม่ทันมอง เฮ้ย เงา ดูแพ็คนี้ก่อน ตัวมีแค่ตัวแค่นี้เองครับผมสุ่มอันนี้แล้วกัน มันมีแค่ตัวเดียวเองอะ ดีอยู่ตัวนี้ดีอยู่นะแต่ก่อนผมใช้นะครับตัวนี้ น่าจะเกลือนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย เขาไม่แจกกระป๋องแมวเลยครับตอนนี้แจกแต่ใบ ไม่ได้เลย อยากเอาไปย่อยนะครับ ย่อยเป็น EXP หมด ฮะ เยอะจัง อ๋อ แลกให้หมด ขี่ได้ขี่ละ500,000อุ้ยเราลืมอันนี้ไม่ได้ครับลืมอันนี้ไม่ได้ ข้ามเลยแล้วกัน ได้กระป๋องแมววันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้เขาไป นี่ก่อน ชั่วโมงไปเลย หมูด่านหอคอยไม่อยากเล่นเลย รักคือความป่วย คืออะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้เสกนินจาไป เสกนินจาอีก แล้วก็นินจานินจา ไม่ใช่ละ โบอิมพอสเตอร์ ต่อจากคลิปนะต่อจากคลิป ที่ผมเล่าเรื่องบ้านใหญ่ ก็คือ ผมก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ผมไม่รู้จะเล่าอะไร นั่นแหละคือความจริง ผมว่าผมน่าจะชนะนะ เฮ้ย ยังมีอีกตัว ออกมาทำไม เอาตัวนี้มาเลย น่าจะเอาตัวนี้มา ลอยไว แต่ไม่ทันแล้วแหละ Imposter Imposter เล่นอันนี้เล่นในพวกนี้ก็ได้30อะไรพวกนี้เล่นให้หมด โอเคตัวนี้ก็ชนะหรือเปล่าไม่ชนะ อย่างนี้ต้องลองครับต้องลอง แต่แนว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 แต่แนวนะเฮ้ยอะไรมา ไม่มีหรอก แมวตัวเดียวแมวนินจาตัวเดียวแมวกบนินจาแมวนินจากบ นะครับจะสู้ได้หรือเปล่า พังบ้านได้ไหม ถ้าเกิดเขา ทำได้ผมก็จะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเขาเลยจะเอาใส่ตลอด หรือเปล่าไม่รู้ อาจจะมีหมีโคโลกก็ได้ใครจะไปรู้โอเคไม่มี ได้ของอะไรมาไม่รู้ อะไรคือ Cat Unit Sale นา ฮะ เดี๋ยวนะ เอโย ออน นึกว่า300,000กระป๋องแมว EXP นะครับ99 บัตร ใครเคยเติม Battle Cat ก็มาเม้นผมได้นะครับ ว่า เติมอะไรไปบ้างยังไงเกมมันคุ้มไหม เพราะผมรู้สึกว่าแบบ บางอันก็แบบไม่คุ้มเลยนะ คือแบบเอาจริงๆอย่าเติมเลยแบบนะ เฮ้ยมันมีด้วยเหรอตัวเนี้ย เนื้อมันก็แค่เป็นรูป ภาพ สุดแข็งแกร่ง อย่าบอกนะว่า ไม้พาย อ๋อเรียบร้อยตายเลย โว้ easy โอ้ชนะเลยเฮ้ย ชนะไวมากอุ้ยได้ EXP เยอะมาก อัปเกรดก่อน ไปที่หน้าอัปเกรดเลย ผมจะอัปเกรดตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ 500,000บร อะไรคือครู มันเป็นชื่อตัวละครอะไร ฟลอร์1โอ้60เอาเลย มันเป็นแบบเอาจริงยิ่งขั้นสูงมันยิ่งยากมากเลยนะ เคยไปดูคลิปพี่โมโนโนเกะเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ครับเขาเหมือนจะเลิกเล่น Battle Cat ไปแล้ว นอกจากจะมีอีเวนต์สำคัญ โอ้ จะรอดไหมนี่ ไม่น่ารอดนะครับ แต่60แบบแค่60เองนะก็ไม่เป็นไรหรอก ช้างมาอีก อุ๊ยฆ่าตัวอะไรได้เยอะมาก ไม่รู้ครับ แต่ว่า ลอยตัว5,100มา ไปเลย Let's go โอแจ็ค ปล่อยดาวพายุตก ปล่อยอีก อ๋อเรียบร้อย easy บราซิลไม่ใช่เฮ้ยเอโยเอโย ปั๊บ มาลองเล่นอันนี้กันต่อ คอมพิวเตอร์ power up อาจจะเป็นรอบสุดท้าย บรา ตัวนี้อีกแล้ว เบรอ พี่ชายโดน partner บิดเป็นไปได้ยังไง ช่วงนี้ระวังนะครับ ไอ้แบบสเกเบเดสเกเบเด นะครับผม มันจะมีพวกวัดระแวงบิดเยอะมาก บิดไปทั่ว บิดไปหมด บิดหมดไม่สนลูกใครนะครับ ระวังกันด้วยครับ ผมเคยโดนบิด แต่ผมก็บิดเขากลับ แล้วเขาก็บอกบิดทำไม แบบงงมาก และหลังจากนั้นทุกคนก็ลุมด่าแต่เฮล ผมก็เลยออกเกมไปไม่ค่อยได้สนใจ เพราะเขาแบบ คือแก้ตัวไปยังไงเขาก็ไม่เชื่อแล้วไง ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเชฟแล้วนะครับใครอยากจะส่งตัวให้กับ คนที่จนนะครับ ก็ A พิมพ์ใหญ่ที่เหลือพิมพ์เล็ก RTHITPLAYLOL นะครับ ก็เพื่อนๆในประการนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเค bye goodbye โบ goodbye อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ10 นาที